สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในคาบนี้เราก็มาพบกับคุณครูสากีนา หะยะนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเรียนเรื่องการเลือกหนังสืออ่าน ค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เราก็ต้องมา รู้กันก่อนนะคะว่าตัวชี้วัดที่เราจะต้องเรียนรู้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวชี้วัดที่เราจะต้องเรียนรู้ก็มีอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อ 1 อ่านออกเสียงบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองได้ถูกต้อง ข้อ 2 อ่านหนังสือที่มีคุณค่าตามความสนใจอย่างสม่ำเสมอ และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน ข้อ 3 มีมารยาทในการอ่าน ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูประเภทของหนังสือ ซึ่งประเภทของหนังสือนะคะ ก็มี 6 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่ 1 สารคดี สารคดีนี้นะคะ อย่างเช่นหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ บันเทิงคดีนะคะ 2 บันเทิงคดี ก็หนังสือเกี่ยวกับนวนิยายเรื่องสั้น หรือว่าหนังสือสำหรับเยาวชนนะคะ 3. สิ่งพิมพ์ สิ่งพิมพ์นี้นะคะ ก็อย่างเช่นหนังสือพิมพ์นะคะ 4. ตำรา ตำรานี้นะคะ ก็อย่างเช่น หนังสือเรียน หนังสือเชิงวิชาการนะคะ 5. วารสาร วารสารเนี่ยอย่างเช่นพวกหนังสือพิมพ์ หรือว่านิตยสารนะคะ 6. นิตยสาร นิตยสารเนี่ยก็จะออกมาเป็นรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือนนะคะ ก็อย่างเช่นหนังสือพวก ขวัญเรือนหรือว่าเกี่ยวกับอาหาร ต่อไปนะคะเราก็มาดูหลักการเลือกหนังสืออ่านนะคะ หลักการเลือกหนังสืออ่านเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันนะคะ มีอยู่ 4 อย่าง 1. ส่งเสริมความรู้ 2. ส่งเสริมสติปัญญา 3. ส่งเสริมความเข้าใจทางภาษาและใช้ภาษาที่ถูกต้อง 4. ส่งเสริมการศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูประโยชน์ของการเลือกหนังสืออ่านนะคะ ประโยชน์ของการเลือกหนังสืออ่านเนี่ย ข้อ1นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดนิสัยรักการอ่าน 2. เราก็จะนำคุณค่าจากการอ่านเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และ 3. ก็จะส่งเสริมสติปัญญาให้เราเนี่ยมีความรอบรู้ 4. จะส่งเสริมความเข้าใจทางภาษาและใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง ค่ะ สำหรับในคาบนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอการสอนนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานที่ 5 เรื่องประโยชน์ของการเลือกหนังสือนะคะ ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรนะคะ ถามคุณครูได้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ